สวัสดีครับ ผมดีนผู้ก่อตั้งเว็บไซต์ คอร์สออนไลน์ ดอท ที วี และเป็นผู้สร้างคอร์สเว็บไซต์ Developer นี้ขึ้นมา ปัจจุบันครับ เว็บไซต์เป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างมากสำหรับทุกคนและทุกธุรกิจ ไม่ว่าคุณจะทำงาน หรือว่ามีธุรกิจอะไรก็ตามแต่ ยุคนี้คุณจำเป็นต้องมีตัวตนบนโลกออนไลน์ มหาเศรษฐีคนหนึ่งของโลกเคยพูดเอาไว้ว่า ถ้าคุณไม่นำธุรกิจของคุณเข้ามามีตัวตนบนโลกอินเทอร์เน็ต อีกไม่นาน ธุรกิจของคุณจะเจ๊งอย่างแน่นอน นี่เป็นคำพูดของบิลเกต ถามว่าตัวตนบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยคืออะไร มันคือเว็บไซต์นั่นเอง เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าคุณกำลังมองหาวิธีการสร้างเว็บไซต์อยู่ คุณอยู่ถูกที่แล้วก็ถูกเวลาแล้ว ผมรับประกันได้เลยครับว่า ถ้าคุณเรียนรู้และทำตามคอร์สนี้ เพียงแค่คุณคลิกตามวิดีโอที่ผมสอน คุณจะมีเว็บไซต์เป็นของตัวเองทันที จะไปจ้างคนอื่นทำไมล่ะครับ ในเมื่อคุณสามารถสร้างและดูแลเว็บไซต์เองได้ ไม่ว่าคุณจะมีจุดประสงค์ในการสร้างเว็บไซต์อะไรก็ตามแต่ คุณอาจจะทำเว็บไซต์อีคอมเมิร์ซ เว็บไซต์ร้านค้าออนไลน์ เว็บไซต์บริษัท เว็บไซต์องค์กรต่างๆ หรือคุณอาจจะทำเว็บไซต์ส่วนตัว หรือบล็อกส่วนตัว ความรู้เทคนิคและเคล็ดลับที่คุณจะได้รับจากคอร์สนี้นั้น สามารถนำไปปรับใช้ได้ทันที สอนแบบ step by step แบบละเอียดยิบ จากที่คุณไม่รู้เรื่องอะไรเลย จนสามารถมีเว็บไซต์เป็นของตัวเองได้ พร้อมทั้งสามารถดูแลเว็บไซต์ ปรับแต่งได้ตรงตามสเปคที่ต้องการตามใจคุณเลย ผมยินดีคืนเงินทุกบาททุกสตางค์ ถ้าคุณสมัครเข้ามาแล้วไม่พอใจในวิชาความรู้ที่ผมได้ถ่ายทอดลงไปในคอร์สนี้ คุณสามารถขอคืนเงินได้ทันที ไม่ว่าด้วยเหตุผลใดก็ตามแต่ ทีนี้เรามาพูดถึงวิธีการเข้าเรียนรู้กันบ้าง ชื่อเว็บไซต์ก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าเป็นคอร์สออนไลน์ เพราะฉะนั้นคอร์สนี้เนี่ยคุณจะเรียนรู้ผ่านวิดีโอออนไลน์บนเว็บไซต์สมาชิก วิธีการก็คือคุณจะได้รับ username และ password พร้อมทั้งลิงก์เว็บไซต์สมาชิกผ่านทางอีเมลของคุณ หลังจากนั้นเนี่ยคุณสามารถล็อกอินเข้าเรียนรู้ได้ทันทีเลย คุณสามารถเรียนรู้ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจากที่บ้านของคุณเอง คุณสามารถเรียนซ้ำกี่รอบก็ได้ตามที่คุณต้องการตลอดระยะเวลา หนึ่ง ปีเต็มๆ ซึ่งคุณจะหาสิทธิพิเศษแบบนี้จากที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว ระหว่างการเรียนรู้ คุณอาจจะมีข้อสงสัย มีคำถาม หรือว่าอยากปรึกษา สมาชิกทุกคนสามารถติดต่อผมผ่านทางช่องทางต่างๆ ได้ตลอดเวลา เพราะความต้องการของผมคืออยากเห็นคนไทยสามารถสร้างรายได้ และได้รับประโยชน์จากเว็บไซต์ของตัวเอง อยากเห็นธุรกิจไทย สามารถขยายฐานลูกค้าไปได้ทั่วโลกผ่านเว็บไซต์ของตัวเอง ผมรับประกันได้เลยครับว่าธุรกิจคุณจะเจ๊งในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ ถ้าคุณยังไม่มีตัวตนบนโลกออนไลน์ คุณจะทำมาหากินไม่ทันคนอื่น ถ้าคุณยังไม่มีเว็บไซต์เป็นของตัวเอง คลิกลงทะเบียนด้านล่างวิดีโอนี้ทันที เพื่อเรียนรู้วิธีการสร้างเว็บไซต์แบบมืออาชีพ และเพื่อคุณจะไม่พลาดโบนัสพิเศษจำนวนจำกัดสำหรับวันนี้เท่านั้น และเป็นสิ่งที่คุณคาดไม่ถึงอย่างแน่นอน คลิกลงทะเบียนด้านล่างวิดีโอนี้แล้วพบกันหน้าถัดไปครับ